ครับก็ขอสวัสดีผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ ที่สนใจระบบทะเบียนครุภัณฑ์โรงเรียนนะครับ หรือระบบคุมครุภัณฑ์ของโรงเรียนนะครับ ในตัวนี้นะครับเป็นระบบออนไลน์นะครับในการใช้ลงทะเบียนครุภัณฑ์นะครับ พิมพ์ทะเบียนครุภัณฑ์ทรัพย์สินนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับในการใช้งานนะครับว่าใช้งานอย่างไรนะครับในส่วนแรกนะครับให้คุณครูหรือผู้ใช้ทุกท่านนะครับ มาที่หน้าลงทะเบียนครุภัณฑ์นะครับ เพื่อดำเนินการลงทะเบียนครุภัณฑ์นะครับหนึ่งนะครับให้มาเลือกที่ประเภทครุภัณฑ์ที่เราจะลงทะเบียนนะครับในในที่นี้สมมติว่าผมเลือกครุภัณฑ์ไฟฟ้าและวิทยุนะครับ เมื่อเป็นการลงทะเบียนครั้งแรกหรือใช้งานครั้งแรกนะครับ คุณครูจะต้องทำสองอย่างก่อนก็คือเมื่อเลือกประเภทครุภัณฑ์แล้วเราจะต้องมาเพิ่มชนิดนะครับ เพิ่มชนิดใหม่ก่อน ไม่อย่างนั้นระบบจะไม่รู้ว่าครุภัณฑ์นั้นนะครับคือชนิดไหนเนาะในที่นี้เป็นครุภัณฑ์ไฟฟ้าและวิทยุผมพิมพ์ชื่อครุภัณฑ์ครุภัณฑ์ไมโครโฟนไมโครโฟนเสร็จแล้วกดเพิ่มชนิดครุภัณฑ์นะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกชนิดครุภัณฑ์นั้นไว้ในระบบนะครับ เพื่อที่ครั้งถัดไปเราจะไม่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับเราก็คลิกเลือกเอาเลยเมื่อเพิ่มชนิดเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องทำต่อมาก็คือคุณครูต้องมาเพิ่มร้านค้าก่อนนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลใหม่หรือยังไม่มีร้านค้านั้นในระบบนะครับ ก็ต้องมาเพิ่มก่อนนะชื่อร้านค้าเราก็กำหนดลงไปใส่ชื่อร้านเข้าไปนะครับในที่นี้ผมเป็นร้านเสียงดีร้านเสียงดีที่อยู่ใส่เข้าไปนะครับ ถนนทดสอบเป็นการทดสอบเฉยๆนะครับคุณครูก็กรอกรายละเอียดลงไปนะครับ ตามร้านที่เราซื้อมานะครับเสร็จแล้วใส่เบอร์โทรในที่นี้ที่ผมคลิกเลือกได้ เพราะว่าผมเคยลงทะเบียนไว้แล้วหรือเคยใช้แล้วนะครับ ถ้าส่วนไหนเป็นข้อมูลใหม่นะครับคุณครูก็ต้องนะครับพิมพ์นะครับกรอกข้อมูลลงไปเมื่อเสร็จแล้วกดเพิ่มร้านค้านะครับ เพิ่มร้านค้า ระบบก็จะทำการเพิ่มร้านค้าลงไปในระบบนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ใช้นะครับสะดวกขึ้น สะดวกยังไงนะครับสมมุติว่าเรามาลงทะเบียนนะครับ ถ้าครุภัณฑ์ไฟฟ้าและวิทยุนะครับที่เรา เคย เพิ่มชนิดไว้แล้วนะครับแล้วก็คลิกแล้วก็เลือกได้เลยนะครับจะเห็นว่า นะครับที่ของผมขึ้นมาหลายอันเพราะว่า ผมเคยเพิ่มชนิดเข้าไปแล้วนะครับเคยเพิ่มชนิดเข้าไปแล้วนะในที่นี้เมื่อกี้เราสร้างเป็นไมโครโฟนแล้วก็คลิกเลือกไมโครโฟนอ่ะรุ่นอะไรนะครับอ่ะรุ่น แล้วก็ใส่เข้าไป test test คุณสมบัติไร้สายหรือจะใส่รุ่นก็ได้นะครับ หรือจะใส่รหัสย่อยมันก็ได้ คุณสมบัติไร้สายหน่วยนับเป็น ชุดก็ได้นะครับ วิธีการได้มาเราได้มาอย่างไรแล้วก็เลือกนะครับมีให้เลือกตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-market ประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-bidding สอบราคาคัดเลือกเฉพาะเจาะจงรับบริจาคมานะครับในที่นี้ ขอยกตัวอย่างเป็นเฉพาะเจาะจงนะครับเพราะว่า น่าจะใช้งานบ่อยนะครับน่าจะเป็นวิธีการที่ได้มาที่บ่อยที่สุด เลือกแหล่งเงินที่ เราจัดซื้อมานะครับมีเงินงบประมาณเงินนอกงบประมาณเงินบริจาคหรืองบประมาณอื่นๆนะครับเราก็มาเลือกในที่นี้ผมเลือกเงินงบประมาณ ราคาต่อหน่วยนะครับก็ใส่เข้าไปว่าได้มาราคาเท่าไหร่ นะครับตัวราคานี้นะครับ เมื่อกรอกเข้าไปและทำการบันทึกนะครับระบบจะทำการ คำนวณค่าเสื่อมราคาให้อัตโนมัตินะครับสำหรับ ครุภัณฑ์ไหนที่มีราคาตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับระบบจะทำการคำนวณค่าเสื่อมราคาให้อัตโนมัตินะครับแต่ถ้าครุภัณฑ์ไหนที่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทนะครับก็ระบบจะไม่คิดค่าเสื่อมราคานะครับ ใส่ราคาแล้วเสร็จแล้วก็เลือกวันที่ได้มาของครุภัณฑ์หรือวันที่รับมอบนะครับ คลิกเลือกเข้าไปในที่นี้ขอย้อนหลังดีกว่าจะได้เห็นภาพ สิบห้า เมษายนนะครับจำนวนที่ได้มาได้มาเท่าไหร่ในที่นี้ผมมาได้มา สิบ ชุดนะครับ ผู้ขอเบิกเป็นใครถ้าเคยพิมพ์ไว้อยู่แล้วก็ คลิกเลือกได้เลยแต่ถ้ายังไม่เคยก็นะครับแล้วก็ใส่ชื่อลงไปนายนะครับ ระบบ พัสดุนะครับเลขที่เอกสารก็ให้เราใส่เลขที่เอกสารของเราลงไปนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดทับสองห้าหกแปดนะครับสถานที่ตั้งครุภัณฑ์นั้น ใช้ที่ไหนนะครับ เก็บอยู่ที่ไหนก็ให้หรือใครเบิกไปงานอะไรนะครับก็ให้เรา พิมพ์ลงไปอ่าในที่นี้ผมขอเลือกเป็น ฝ่ายบันเทิงนะครับ งานบันเทิงของโรงเรียนเก็บไป สถานะนะครับ ใช้งานได้ชำรุดรอจำหน่ายจำหน่ายแล้วนะครับ แล้วก็คลิกเลือกที่ใช้งานได้เพราะเป็นครุภัณฑ์ลงทะเบียนใหม่นะครับ เลือกร้านค้านะทีนี้จะเห็นว่าของผมนะครับมีร้านให้เลือกเยอะเลย เพราะผมเคยเพิ่มร้านค้าเข้าไปในระบบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณครูนะครับ มาลงทะเบียนครุภัณฑ์ชนิดใหม่ ซื้อในร้านเดิมแล้วก็มาคลิกเลือกได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มร้านค้าใหม่นะครับ คลิกไปที่ร้านที่เราเพิ่มไว้ร้านเสียงดีนะครับ เลื่อนลงมาจะเจอกับคำว่าหมายเหตุนะครับ ถ้าเราไม่มีคอมเมนต์อะไรนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกข้อมูลนะครับ ระบบก็จะทำการประมวลผลเพื่อสร้างรหัสครุภัณฑ์ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับนะเมื่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าสำเร็จนะครับ และมีเลขครุภัณฑ์มาให้เราจำนวน สิบ ชุดนะครับ ตามของนั้นๆนะครับ ที่เรากรอกจำนวนลงไปเสร็จแล้วกดโอเค ทีนี้ระบบจะทำการบันทึกลงในทะเบียนนะครับทำการบันทึกลงในทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ กลับมาดูที่เมนูที่หนึ่งนะครับ ก็คือหน้าหลัก ในหน้าหลักนี้เราก็จะพบกับข้อมูลที่เราเคยลงทะเบียนไว้ ว่าในระบบมีครุภัณฑ์ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ราคารวมนะครับของทั้งหมดกี่บาทนะครับ มีครุภัณฑ์ที่ใช้งานได้นะครับ กี่รายการชำรุดกี่รายการจำหน่ายไปกี่รายการนะครับ มันก็จะขึ้นแสดงไว้ส่วนถัดมาด้านล่างนะครับ จะเป็นการโชว์ข้อมูลล่าสุดที่ทำการลงทะเบียนนะครับ ห้าแถวแรกนะครับนะครับ เป็นการโชว์ข้อมูลล่าสุดที่ทำการลงทะเบียนไว้นะครับจำนวน ห้า รายการแรกนะครับ ในส่วนนี้ผมก็เพิ่มปุ่มแก้ไขนะครับ กับลบรายการเข้ามาให้นะครับ ถ้าผู้ใช้อยากจะดำเนินการแก้ไข ซึ่งการใช้งานปุ่มนะครับ ก็จะขอมาพูดในส่วนของปุ่มถัดมานะครับ ก็คือปุ่มทะเบียนครุภัณฑ์นะครับ ในส่วนนี้เมื่อเปิดเข้ามาเราจะพบกับรายการครุภัณฑ์ที่เราลงทะเบียนไว้ทั้งหมดนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับในหน้าโดยนะครับ จะโชว์จำนวน สิบ แถวนะครับ ถ้าเรามีเยอะเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างจะเจอกับคำว่าปุ่มถัดไปนะครับ ให้เราคลิกถัดไปนะครับเราก็จะพบกับครุภัณฑ์หรือถ้าคุณครูนะครับ หรือผู้ใช้ต้องการที่จะกรองเอาหรือเลือกเอาเฉพาะครุภัณฑ์ที่เราต้องการนะครับ ก็ให้เรามากรอกชื่อครุภัณฑ์ชนิดครุภัณฑ์นั้น หรือรุ่นสถานที่นะครับว่ามี อะไรนะครับ แล้วค่อยมากดค้นหาเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ในที่นี้ผมจะค้นหา เป็นไฟล์บันเทิงหรืองานบันเทิงที่ผมลงทะเบียนไว้ นะงานบันเทิงมีครุภัณฑ์ที่ขอซื้อขอเบิกไปแล้วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ พิมพ์เข้าไปเสร็จแล้วกดค้นหาปุ๊บ อ่ะทีนี้ระบบก็จะกรองข้อมูลให้เฉพาะ นะครับ งานบันเทิงที่เบิกครุภัณฑ์ไปนะครับ เห็นไหมครับ จะกรองให้เฉพาะงานบันเทิงในที่นี้ ที่มันเยอะนะครับ เพราะผมเคยลงทดสอบระบบไว้แล้วนะครับ ลงทะเบียนไว้แล้ว นะครับ เพื่อเป็นการทดสอบให้คุณครูเห็นภาพนะครับ ต่อมาถ้าเราขี้เกียจพิมพ์นะครับ ถ้าเราขี้เกียจพิมพ์เราก็ มาเลือกสถานะก็ได้นะครับ เราอยากดูสถานะของครุภัณฑ์ที่ ใช้งานได้มีเท่าไหร่ มีอะไรบ้าง ครุภัณฑ์ที่ชำรุดนะครับครุภัณฑ์ที่รอจำหน่าย หรือครุภัณฑ์ที่จำหน่ายไปแล้ว มีอะไรบ้าง นะครับ เราก็เลือกแล้วก็กดค้นหาเหมือนเดิมนะครับ หรือ เครื่องมือตัวที่สามนะครับ เราจะเลือกเฉพาะ ครุภัณฑ์ชนิดนั้นที่เราต้องการ สมมุติว่าเราอยากจะดูเครื่องปรับอากาศนะครับ มีอยู่ที่ไหน อะไรอย่างไรเราก็เลือกที่เครื่องปรับอากาศ เสร็จแล้วก็กดที่ค้นหา ระบบก็จะทำการกรองข้อมูลให้นะครับว่าเครื่องปรับอากาศตัวนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะโชว์ทะเบียนครุภัณฑ์ขึ้นมานะครับคราวนี้ อีกปุ่มนะครับ ถ้าเราจะล้างค่าที่เราค้นหาไปก็ให้เรากดล้างค่ามันก็จะกลับมาแสดง ค่าทั้งหมดที่เราเคยลงทะเบียนไว้นะครับ หรือถ้าคุณครูต้องการที่จะเอา เอกสารนะครับ ต้องการที่จะนำ รายงานตัวนี้มาสร้างเป็นเอกสารนะครับ ผมก็ได้สร้างปุ่ม export to ซี เอส วี ไว้ให้นะครับ เป็นการ export ออกมาหรือโหลดออกมาเป็นไฟล์ Excel นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ดู คลิกที่ export to ซี เอส วี นะครับ ระบบก็จะถามว่าต้องการที่จะส่งออกข้อมูลหรือไม่ แล้วก็กดใช่ นะครับ ระบบก็จะทำการประมวลผลนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ไปอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดนะครับของเครื่องคุณครูนะครับ แล้วก็กด เปิด ขึ้นมานะครับ มันก็จะไปเก็บไว้อยู่ที่โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ในเครื่องของเรานะครับ ทีนี้เมื่อเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันก็จะเจอกับนะครับข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขรหัสครุภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับ รายละเอียดต่างๆที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ ในส่วนนี้ ถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์ออกไปเก็บไว้เป็นเอกสารรายงาน เราก็สามารถที่จะมาจัดหน้านะครับ แล้วก็ ทำการปริ้นนะครับออกไปใช้ได้เลยเนาะตรงนี้นะครับเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องมากังวลนะครับว่าข้อมูลที่ฉันลงทะเบียนไปนะครับ จะอยู่ตรงไหนเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้เราก็แค่กลับมากดพิมพ์ในระบบเลยนะครับอ่ะนะครับ กลับมาที่ระบบของเรานะครับอ่ะทีนี้มาดูการแก้ไขครุภัณฑ์นั้นๆนะครับ การแก้ไขข้อมูลนะครับทำอย่างไร ให้คุณครูนะครับเลือกครุภัณฑ์ที่เราต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับ โดยกดที่รูปกระดาษนะครับ ที่มีดินสอตรงนี้คลิกแก้ไขนะครับ ระบบมันก็จะกลับมาที่หน้าแก้ไขให้เรา ทีนี้เราก็จะต้องมาเลือกประเภทครุภัณฑ์นั้นก่อนนะครับ ว่าที่เราแก้ไขนั้นคืออะไร ในที่นี้คือไฟฟ้าและวิทยุนะครับ เราก็จะต้องเลือกให้ระบบมันทราบก่อนแก้ไขนะทีนี้เราดำเนินการแก้ไขได้เลยเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนะครับ เป็นหน่วยนับอะไรต่างๆ เราสามารถแก้ไขได้หรือแก้ไขงานอันนี้งานเก็บไว้ที่ห้องป หก ก็แก้ไขห้องไปอ่ะถ้าครุภัณฑ์นั้นนะครับ มันเกิดการชำรุดแล้วก็ใส่สถานะให้มัน หรือครุภัณฑ์นั้นเราจำหน่ายไปแล้วก็ใส่สถานะให้มันนะครับในที่นี้ผมลองให้ดูชำรุด เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกการแก้ไขระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลลงในระบบนะครับ โดยแก้ไขในรายการเดิมนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็จะประมวลผลเห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นมาให้เราว่าสถานะชำรุดนะเราก็มากรองดูได้ว่าชำรุดมีอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมครับทีนี้ถ้าเราจะลบก็แค่กดที่ปุ่มนะครับ ลบรูปถังขยะนี่เลย ระบบก็จะขึ้นมาเตือนว่าคุณแน่ใจที่จะลบใช่ไหมนะครับ ถ้าเราต้องการลบเราก็กดที่ใช่นะครับ เพื่อลบรายการครุภัณฑ์นั้นนะครับ ออกจากระบบเรานะครับ เสร็จแล้วกดโอเคอ่ะมันก็จะหายไปละ ทีนี้ครุภัณฑ์ที่ชำรุดมันก็จะไม่มีในระบบนะครับ ตรงนี้ให้ใช้ตามที่นะครับ ข้อมูลของเรามีนะครับอ่ะส่วนถัดมาส่วนที่สี่นะครับ จะเป็นการสรุปผลหน้าสรุปผลตัวนี้ก็ทำหน้าสรุปผลไว้ให้โชว์ข้อมูลให้ดูว่านะครับครุภัณฑ์ของโรงเรียนเรามีอะไรบ้างนะครับ สถานะเป็นยังไงนะครับ สถานที่ตั้งอ่าหน่วยงานอ่าฝ่ายไหนงานไหนเบิกอะไรไปบ้างนะครับ กี่ชิ้นซื้ออะไรไปกี่บาทแล้วนะครับ มันก็จะโชว์ให้นะครับ แล้วก็แหล่งเงินที่ใช้ซื้อนะครับ ใช้ซื้ออ่าใช้ซื้อพัสดุมาขออภัยนะครับ <laughs> ใช้ซื้อพัสดุมานะครับ ว่าเราใช้เงินจากแหล่งไหนไปบ้างและนะครับ ซื้อไปกี่ชิ้น มูลค่ารวมเท่าไหร่นะครับ ส่วนต่อมาส่วนสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ที่คุณครูหลายคนต้องการเลยนะครับ ผมก็ได้พัฒนาขึ้นมาไว้ให้ก็คือ ปุ่มพิมพ์ทะเบียนคุมทรัพย์สินนะครับ ปุ่มพิมพ์ทะเบียนคุมทรัพย์สินในส่วนนี้นะครับ เมื่อครูกดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอกับรายการนะครับ รายการครุภัณฑ์นะครับ ขึ้นมาโชว์ให้เราเห็นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดูนะครับ แล้วก็เลือกรายการครุภัณฑ์นะครับ ที่เราต้องการจะพิมพ์ทะเบียนคุมนะครับ ให้คลิกเลือกนะครับ ชื่อมันก็จะขึ้นมาปรากฏอยู่ในช่องค้นหานะครับ หรือถ้าเรามีข้อมูลเยอะนะครับ มีครุภัณฑ์เยอะ ขี้เกียจเลื่อนนะครับ ลายตาหาไม่เห็นก็ให้เราคลิกที่ตัวกรองนะครับ แล้วก็เลื่อนมาเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการที่จะพิมพ์ทะเบียนคุมครุภัณฑ์อะไรนะครับในที่นี้ขอลองไมโครโฟนที่เราลงทะเบียนไว้ผมก็คลิกเลือกไมโครโฟนรหัส ศูนย์ศูนย์แปด นะครับคลิกเสร็จแล้วให้เรามากดปุ่มสร้างนะครับ สร้างเอกสาร พี ดี เอฟ ระบบก็จะทำการประมวลผลข้อมูลนะครับ เพื่อสร้างเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ออกมาให้เรานะครับ ในส่วนนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่นะครับ เพราะว่ามันมีการคำนวณค่าเสื่อมราคาค่านะครับ ค่าเสื่อมราคาสะสมให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ในส่วนนี้เมื่อเสร็จแล้วมันจะขึ้นเครื่องหมายถูกเราก็กดโอเคนะครับ คราวนี้มันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งเมนูก็คือเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มสีม่วงเปิด พี ดี เอฟ คลิกขึ้นมาก็จะเป็นการเปิด พี ดี เอฟ นะครับ ของเราที่เราสร้างทะเบียนคุมทรัพย์สินนะครับ เห็นไหมครับในส่วนนี้ข้อมูลที่เราลงทะเบียนไว้หรือข้อมูลที่เรากรอกไว้มันก็จะขึ้นมาโชว์ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นประเภทครุภัณฑ์นะครับ รหัสครุภัณฑ์ลักษณะหรือรุ่นนั้นนะครับอยู่งานอะไรนะครับ ซื้อมาจากร้านไหนใช้เงินอะไรได้มาอย่างไรนะครับ ได้มาด้วยวิธีการไหนมันก็จะขึ้นมาโชว์ในหน้า พี ดี เอฟ ให้เราอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วก็ระบบนะครับจะมีการคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับ ให้เราอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่นครุภัณฑ์ไฟฟ้านะครับ ไมโครโฟนมีอายุการใช้งาน ห้า ปีนะครับ อัตราเสื่อมราคาก็อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะคำนวณค่าเสื่อมราคาประจำปีให้ เสร็จแล้วเมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณนั้นๆ ครบตามอายุนะครับ ห้า ปี ในระหว่าง ห้า ปีนั้นนะครับ เมื่อครบปีนะครับ มันก็จะทำการคำนวณนะครับ ค่าเสื่อมราคาสะสมแล้วก็ ไปคำนวณมูลค่าสุทธิของครุภัณฑ์นั้นให้ด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคิดเองนะครับ เพียงแค่เราคลิกและปริ้นอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราจะเอาไปใช้เอา พี ดี เอฟ ตัวนี้ไปใช้ก็ให้เรากดที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ ตัวนี้ก็จะโหลดลงไปอยู่ที่เครื่องของคุณครูนะครับ แล้วก็สามารถโหลดเสร็จปุ๊บ เปิดขึ้นมาดูนะครับ อ่ะเสร็จแล้วคุณครูสามารถที่จะสั่งปริ้นได้เลยนะครับ สั่งปริ้นได้เลยเนาะตรงนี้เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพัสดุนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดนะครับ หรือนั่งคำนวณให้เสียเวลานะครับอ่ะนะครับ ก็สำหรับโปรแกรมทะเบียนครุภัณฑ์นะครับ หลักๆก็จะมีการใช้งานนะครับตามที่แนะนำไปนะครับสำหรับท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะครับ หรืออยากจะนำไปใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะทักมาถามนะครับ หรือติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook ของผมนะครับ คือพิมพ์ว่าบอยธนวัฒน์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ ถ้าครูสงสัยในส่วนไหนนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ โปรแกรมระบบทะเบียนครุภัณฑ์โรงเรียนนะครับ ท่านใดที่สนใจนำไปใช้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนใจนะครับในตัวระบบนะครับ หวังว่าระบบที่ผมพัฒนาขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับคุณครู แล้วก็ช่วยลดเวลานะครับของเราได้ด้วยนะครับ จะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ